เกิดอะไรขึ้น
ครับคนอื่นก็ขอขอโทษแฟนๆคนไทยที่ได้ติดตามข่าวผมออกหายตัวในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณท่านกำนันมุกที่ได้ดูแลผมมาโดยตลอดครับการหายตัวในครั้งนี้ก็เป็นการที่เกิดปัญหาทางจิตใจ
แม่งเบามากเลย
ครับที่ได้อ่าปัญหานี้ก็ได้เรื้อรังเอ่อได้เกิดมาตั้งแต่ปี 2009 แล้วครับ
ครับ
ก็อืม
เกิดมาจากความอึดอัดใจ
ครับเกิดมาจากอึดอัดใจและก็หนักใจที่เราเป็นอยู่ตรงนั้น
อืม
นะครับ ก็ต่อมาก็ได้เปลี่ยนได้มีการเปลี่ยนหัวหน้าค่ายผู้จัดการ
จากกำนันแก้อนาเซียอู
ครับผม
ครับ
ก็ได้เปลี่ยนหัวหน้าค่ายก็ภายในระยะสองสามปีที่ผ่านมาก็ยังมีปัญหาเดิมๆเกิดขึ้นทำให้เราหนักใจและอึดอัดมาก
อืม มากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมครับจนทำให้เราได้ตัดสินใจออกจากค่ายโดยที่ไม่ไม่ได้บอกข่าวใครครับ
มันอยากให้อธิ
ปัญหาตรงนี้ก็คือ เรื่องการที่เราซ้อมก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าการที่เรา
อืม
อ่าซื่อสัตย์และขยัน แล้วก็มาเจอคำพูดที่ทำให้เราอ่า
คำพูดที่ทำร้ายจิตใจเรา
สิ่งที่อ่าสิ่งที่เราทำลายจิตใจเราสิ่งที่สิ่งที่เราทำมาโดยตลอดครับว่าเราทำตัวไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยทำทำให้ผมไม่ไหวจริงๆ
คำพูดที่คำพูดที่มันอึดอัดใจ เช่น
เช่นกับว่าคือทางที่ผมตั้งอ่าทำตัวดีมาตลอดแล้วเจอคำพูดที่แบบเออกูเหนื่อยกับมึงเราอ่ากูปวดหัวกับมึง
เหนื่อยกูเหนื่อยกับมึงมาเยอะแล้ว
กับกูปวดอ่ากูปวดหัวกับมึงอะไรเงี้ยครับ
มีปัญหา ปวดหัวสร้างปัญหา
ทางครับก็เลยทำให้ผม
แต่ในแต่ในความจริงแล้ว
ในความจริงเราผมก็ได้ตั้งใจมาโดยตลอด
อืม
ทำให้ผมไม่ไหวก็เลยได้ตัดสินใจออกมา
ซึ่ง อืม
ครับเพราะว่ามันเรื้อรังมา แล้วก็มันมีปัญหาเดิมๆมาโดยตลอดเมื่อสองสามปีที่ผ่านมา
ซึ่งบัวขาวไม่
ครับสิบวันที่หายไปแล้วครับ ผมก็ไปอยู่ที่ของผมอยู่แล้วสบายใจแล้วก็เอ่อไม่มีใครเห็นครับผม
อืม อืม เอ่อ ทางด้านเทรนเนอร์ก็ก็คือหนีไปด้วยกัน
ครับก็คือออก
พี่สายชนหนีไปด้วยกัน
ออกออกพร้อม
ออกไลฟ์สด
พร้อมกันครับ
ไม่ได้ตามข่าวเห็นว่าไปอยู่สุรินทร์ไปอยู่ฉะเชิงเทราก็มีไปอยู่ที่ต่าง
ครับส่วนที่ไปอยู่ตรงนั้นผมไม่ขอตอบ
ๆอืม
เพราะว่าอ่าผมอ่าอ่าที่ผมไปอยู่นั้นก็คือไม่มีใครเห็นตรงนั้น
อืม
ครับผมจริงก็ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นความบาดเจ็บก็มีส่วนที่ผม
ครับ
อึดอัดใจและกดดันเพราะว่าผมมีรายการอ่าเทรนเนอร์ฟิตเนส
อืม
ที่ดูแลสุขภาพร่างกาย ดูแลเรื่องการบาดเจ็บ
ครับ
ก็ได้ลาออก ผมก็มีปัญหาบาดเจ็บด้วย
คนที่คนที่ออกมาพร้อมกับบัวขาวก็คือทางด้านของพี่สายชน แล้วก็มีผู้ที่ดูเรื่องกายภาพบำบัด
ใช่ครับ ครับก็
เรื่องของรถ BMW ป้ายแดง
ครับสำหรับข่าวที่ออกมาบางข่าวนั้นมันไม่เป็นความจริงครับสำหรับว่าจะอยู่กับเรื่องมีผู้หญิงไปอยู่ด้วยนั้นไม่มีครับ คือผมได้ออกมากับเทรนเนอร์สองคนก็อยู่ด้วยกันแค่สองคน
อืม
มันมีไม่มีใครเห็นทั้งสิ้นเพราะว่าผมไม่ได้ออกไปให้คนเห็นแม้สักคนเดียว เรื่องบอกว่า ซึ่งมี BM ป้ายแดงราคาหลายล้านนั้นก็ไม่เป็นความจริง ผมออก BM จริงครับ แต่เป็นรถมือสอง
มือสอง
แล้วก็ผ่อนยังไม่หมดเลยครับ
อืม
แล้วก็เป็น
ราคาไม่ถึงแปดล้าน
ราคาไม่ถึงแปดล้าน แค่เพียงแค่ล้านสามเองครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เรื่องผู้หญิง
ครับ เรื่องผู้หญิงไม่มีแน่นอนครับ ที่ผมได้ข่าวว่าไปอยู่กับผู้หญิงอะไรครับผมถ้าเกิดมันมีก่อนหน้านี้น่าจะมีมานานแล้วครับ
มีคนบอกว่าบัวขาวจะมาเปิดค่ายมวยของตัวเอง
ขอมอง
ลงทุนให้นี่มีความเป็นไปได้ไหม
อ๋อ ตรงนั้นก็คือเป็นแค่ข้อเสนอต่างๆที่เข้ามาครับ แต่ส่วนผมไม่มีความคิดเห็นที่ว่าผมต้องมาเปิด ผมยังมีไม่มีความคิดเห็นที่คิดว่าต้องมาเปิดค่ายมวยเองยังไม่มีความคิดวางแผนอะไรครับ
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหลักในการออกมาครั้งนี้ใช่ไหม
ครับไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาก็มีส่วนที่ยังมีค้างอยู่
บัวขาวและไทยไฟท์วันที่ 17 เมษายนที่พัทยาเนี่ยชกไหม
ครับก็ขอให้เป็นวันข้างหน้าดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ผมขอพักผ่อนร่างกายและดูแลร่างกายครับ
เหรอ
แต่ว่าแต่ว่าช่วงที่หายไปก็มีการฝึกซ้อมตลอดใช่ไหมครับ
ครับก็เครื่องที่หายไกลก็มีการรีแลกซ์ร่างกายอยู่ในห้อง
ครับ
พักครับ
ค่าตัวของดำที่ได้ตามข้อตกลงบอกว่าห้าสิบห้าสิบแต่จริงๆแล้วไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในบัวขาวพอใจป่ะ
ก็จริง ๆ แล้วก็ทุกฝ่ายที่ได้ห้าสิบห้าสิบก็ได้ห้าสิบห้าสิบ
ตามตามตกลงสัญญา
ครับตามตกลง
แล้วโอกาสที่จะกลับเมื่อกี้บอกว่าโอกาสที่จะกลับไปค่าย ป.ประมุขนี่ไม่มีแล้ว
ผมคิดว่าคงไม่มีแล้วครับ
เป็นศูนย์เลยเหรอ
ครับยังไงก็คงไม่ได้
อ๋อ ไม่กลับเลยนะ
แต่ยังจะใช้ ป.ประมุขอยู่ไหมครับ
ก็คงคิดว่าคงไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่แล้ว
ครับคงไม่ใช่
อืม
การที่ไม่กลับไปค่ายแสดงว่าบัวขาวจะมีค่ายใหม่เป็นของตัวเองที่ฝึกซ้อมด้วยตัวเองหรือเปล่าครับ
ก็ตรงนั้นก็ลองต้องคิดกันอีกทีว่าถ้าอ่าครับ
เฮ้ยล้มเลย
สถานการณ์
หรือมีค่ายใหม่รับรองยังครับ
ยังไม่มีเลยครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่วางแผนภายในวันหน้า
คือแต่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่กลับไปค่าย
ตัดสินใจก็คงไม่ได้กลับไปค่าย
สัญญายังเหลือไหมสัญญายังเหลือเท่าไหร่
เรื่องสัญญานี้คิดว่ายังเหลือแต่ว่าเรื่องอาสัญญารายละเอียดต่างๆ ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับต้องรอดูอีกที
แล้วถ้ามีผู้ใหญ่คนกลางจะเข้ามาเคลียร์ไก่เกลี่ยเงี้ยบัวขาวโอเคไหม กับกำนันแก้กับทางอุเงี้ย
ครับตรงนี้ก็รอให้เวลามันผ่านทำให้มันเกิดขึ้นดีกว่าครับ ส่วนตัวผมตอนนี้ยังไม่คิดอะไรจริงๆครับขอพักร่างกายจริงๆ
เห็นกำนันบอกว่าน่าจะมีมือที่สามเข้ามามีส่วนในการหายไปของบัวขาวนี่
ครับ จริงๆ แล้วการหายตัวเอ่อที่ตัดสินใจออกมาครั้งนี้ก็คือเป็นการตัดสินใจในตัวผมเองคือว่าเหตุเหตุการณ์ที่
ไม่เกี่ยวใครทั้งสิ้น
ไม่เกี่ยวใคร
นะครับไม่เกี่ยวผม
แล้วเป็นเป็นอารมณ์ชั่ววูบหรือเราคิดมานานแล้ว
ไม่เกี่ยวนะฮะ
ก็จริงๆ
เดี๋ยวจะซวยไปด้วยนะ
การที่ผมได้กล่าวว่ามันมันมีปัญหาตั้งแต่ตั้งปีสองพันเก้ามาแล้วครับ ก็ไม่ใช่ว่าวันสองวันได้ตัดสินใจเป็นอารมณ์ชู้ไม่ใช่ครับ
เรากดดันมาตั้งแต่ปี2009แล้ว
ครับมันมันเป็นการปี 2009 แล้วก็ทำมีเรื่องหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องภายในค่ายแล้วก็ อ่าทำให้เราผมได้ตัดสินใจออก
ที่ที่เราอึดอัดใจนี่เพราะว่าเรามีโปรแกรมเยอะไปหรือเปล่า
ตรงนั้นก็เรื่องโปรแกรมมันก็เป็นส่วนที่ผม
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งที่ส่วน
อืม แล้วเราเราบาดเจ็บด้วย
ครับส่วนเราก็มีการบาดเจ็บแล้วเทรนเนอร์ที่ดูแลรักษาการบาดเจ็บครับรักษาการบาดเจ็บก็ไม่อยู่ด้วยทำให้ผม
พี่ยิ้มนะ อ่า ไม่รู้จะพึ่งใคร
ได้ตัดสินใจไม่มีไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยโทษกันแล้วครับ
เรื่องโทรเรื่องโทรศัพท์เจ็ดเครื่องโทรไปไม่ติดไม่รับเลย
สำหรับเรื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ไม่เป็นความจริงครับ ถามว่าหลายเบอร์ไหมหลายเบอร์ครับ แต่ว่าโทรศัพท์เครื่อง
เครื่องเดียว
ไม่ถึงเจ็ดนะ
ไม่ถึงเจ็ดครับ
ขาวถามว่าตอนนี้มีทรัพย์สมบัติอะไรบ้าง
ก็
อ่าและจากการชกมวยน่ะ
ขอไม่ตอบดีกว่าครับเพราะไม่น่าว่ามันมี
มีเยอะนะไม่จำได้นะ
ไม่คือแต่ว่าปัญหาคือเราไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
เดี๋ยวสรรพากรจัดการ
ครับไม่ได้เดือดร้อนเลย
แล้วสมมติสมมติว่าจะมีคนมาซื้อบัวขาวจากค่าย ป.ประมุขเนี่ย ข่าวนี้มีมีมีเปอร์เซ็นต์ไหม
ตรงนี้ผมไม่รู้ครับ ถ้าเกิดว่ามีคนมาซื้อนี่คือ ผมไม่มีความคิดเห็นคือ ผมไม่ไม่ไปขึ้นกับใครครับ
อืม
เขาไม่ขึ้นไปขึ้นกับใครก็คือ
อ๋อ
อยากจะมาดูแลตัวเองมากกว่า
อ๋อคือเราอยากจะออกมาตัวเองไม่ไม่ไม่ว่ามีใคร
ครับ ไม่ขอไปขึ้นกับใครครับ
คือถ้ามีคนมาซื้อนี่เราก็ไม่ไม่โอเค
ครับไม่โอเคครับไม่ขอ
ไม่โอเค
คือบริหารจัดการเอง
ขึ้นกับใคร ครับ
เอ้ยบัวขาวถ้าเกิดมันภาระผูกพันมันต้องเลิกมวย ถ้าเราไม่ใช้ป.ประมุขแล้วเราต้องเลิกอะจะทำอะไร
พร้อมเลิกป่ะ
ก็ไม่มีปัญหาก็คือเลิกก็ก็เขาให้มันจบก็ไม่มี
ไม่สมมติสมมติกำนันแก้บอกว่า ต่อไปนี้ถ้าบัวขาวไม่ชกอาจจะชกเนี่ย ไม่ให้ชกออฟแยบ
ครับ
บัวขาวก็คือพร้อมจะเลิก
ก็พร้อมจะเลิกก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือไม่ยังไม่คิดอะไรก็อะไรก็ไม่สนแล้วครับ
แล้วจะไปทำอะไร
ก็
ยังไม่คิด
เรื่องความทำก็มันมีหลายทำอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่คิดอะไรครับ
เอ้ยเขาบอกว่าบัวขาวมีเกินร้อยล้านจริงวะ
โอ้สำหรับถ้า
เกือบ
กีบกีบกีบ
เกิดบอกว่าทรัพย์สินร้อยล้านนี่ก็คือเป็นนักธุรกิจที่มีธุรกิจส่วนตัว
กีบ
ไม่คือแต่คือขอคำยืนยันอีกครั้งหนึ่งถ้า
เยอะพอสมควรนะครับแต่ส่วนว่า
พี่เขาจะกู้
ส่วนส่วนสำหรับ
คือยังไงเราเราเราคือเราไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
ครับ ครับผม
แล้วตอนนี้ถ้ากำนันแกยื่นข้อเสนอมาว่า ต่อไปนี้ถ้าบัวขาวจะชกเนี่ย
น้องทำข้อตัว
ถ้าคือไม่ไม่ไม่เปิดโอกาสให้บัวขาวชกต้องเลิกเราก็พร้อมจะเลิก
ครับ ก็ก็คือเรื่องก็เรื่องครับ คือผมไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นก็คืออยากจะดูแลตัวเองนะครับ
โอเค
ครับ
ไม่คิดจะสู้ทางกฎหมายเหรอ เพราะว่าพรบมวยก็คุ้มครองเรานะ
ทางกฎหมายก็ขอให้
ไปปรึกษาอีกที
ปรึกษากันอีกทีว่าจะเอายังไงครับ
เสียดายโอกาสทำเงินไหมครับที่ที่ต้อง cancel ไปเยอะอย่างเงี้ย
ก็คงไม่คิดครับเพราะผมดูแลร่างกายตัวเองรักษาร่างกายตัวเองดีกว่าครับ
คือเงินพอแล้ว
เรื่องเงินนี้ก็ถ้าเกิดว่าเงินเยอะร่างกายไม่ไหวก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
บัวขาวบอกได้ไหมว่าเจ็บมากขนาดไหน
เรียกใช้ตังค์
ก็จริง ๆ แล้วมันเรื้อรังมาตั้งแต่ปี 2009 แล้วครับ
โชว์หน่อยได้ไหมตรงไหน
โชว์ไม่ได้ครับคือมองไม่เห็นเพราะว่ามันเจ็บข้างในครับ
ไม่ได้
โอ้โห
ตรงไหนตรงไหน
อืม ส่องไม่ได้
ก็คือภายในร่างกายแถวตามข้อตามอะไรเวลาซ้อมออกกำลังกายนี่มันจะเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาครับ ถ้าเกิดว่าไม่รักษาไม่ใช่เอ่อไม่ใช้ระยะเวลารักษานี้ก็เราจะเกิดปัญหาขึ้นมา
นี่คือไปหาหมอแล้วใช่ไหม
ก็ส่วนมากก็จะไปหาหมอแล้วก็ส่วนมากก็จะมีหมอส่วนตัวที่คอยดูแลเรื่องการซ้อมเวลาการซ้อมบาดเจ็บขึ้นมา แล้วก็ช่วยรักษาครับ
โอเคครับจบเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ครับ